Thought that I died. Whoa, whoa. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time. And I'm
เคครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่อง BTCS ของเรานั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็อยู่กับผมนะฮะ BTCS นั่นเองนะครับผมและวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาสปินฟรีรับสปินฟรีนั่นเองนะครับผมเนื่องจากคลิป สอนปั๊มนะครับลงไปแล้วนะครับต่างๆต่างๆนานานั่นเองนะครับผมคือวันนี้ก็จะมาสอนเชิงแบบ แบบตามปกคลิปเลยนะครับผมที่คูณยี่สิบเท่านั่นเองนะครับผมนะ สิ่งแรกนะครับผมที่ จะมีการหานะครับเดี๋ยว ผมจะบอกและผมจะแนะนำนะครับผมคือหนึ่งคือหาโหลดแอปตาม Google Play Store นะครับผมเช่น นี่ครับ Spin Link นะครับผม หรือโหลดไว้เลยเพื่อจะได้รับโค้ดนั่นเองนะครับ แอปไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูโอเคแอปที่ผมจะแนะนำคือหนึ่งแอปนี้แอปตัวนี้เลยนะครับผมสองแอปตัวนี้เลยนะครับผม และสามแอปตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับผม มันได้นะฮะคือรับโค้ดนั่นเองนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปเรามาเข้าเกมนะครับวันนี้ผมยังไม่ได้เข้าเลยนะฮะยังไม่ได้ตีบ้านใครเลยนะครับผม สอนรับนะฮะ เทคนิคของผมคือ นะฮะ ทำตามภารกิจนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมเลยนะ โอเคตอนนี้ก็รอมันโหลดก่อนแป๊บนึงนะครับผม ซึ่งวันนี้พี่ก็ไม่ได้เข้าเลยอะเข้ามาแล้วนะครับผม สิ่งที่เราต้องทำสิ่งแรกก็คือ เก็บตังก่อนนะฮะ <laughs> โอเค ที่ผม ตามปกคลิปนะฮะ ได้พันสามนั่นจริงครับผมแต่ตอนนี้ผมเล่นไปหมดแล้วนะครับคือก็จะมาสอนน้องๆนะครับทุกคนนะครับ ขึ้นอะไรนักหนาวะเนี่ย อ่ะมันจะมีให้รับล็อกอินรายวันนะครับ ขั้นตอนนะฮะแต่ละขั้นตอนมีจะให้รับล็อกทวิล็อกอินนะครับ ล็อกอินตามรายวันไปนะครับผมก็ทำตามเคสของมันไปนะครับผมนี่คือการแนะนำทุกคนคงรู้นะครับแต่ก็อย่าเพิ่งคอมเมนต์ด่ากันนะครับผม เทคนิคของผมคือ ที่จะสอนนะครับผม แป๊บนึงนะครับผม หลุดเฉยเลย เวรแล้วทุกคน เน็ตกากขนาดนั้นรีหรือ อือหือ โอเคเข้าใหม่แป๊บนะครับผม โอเค ก็เทคนิคของผมนะฮะ คือ หนึ่ง สปินคือเจาะลูกโป่ง นะฮะ ลูกโป่งลอยมาเราจะได้เจาะลูกโป่ง และมันจะได้สปินบวกเพิ่มนั่นเองนะครับสองนะทุยทุกคน โอเค บางคนก็รู้แล้วนะครับผม เดี๋ยวก็คอมเมนต์ด่ากูอีกแหละ รู้แล้วกูจะมาบวกกูทำไมนะฮะ ทุกคนเห็นหลอดตรงนี้ไหมครับ ตรงหมวกนะครับ นะฮะ มันจะมีไอ้ค้อนน่ะ บางทีภารกิจเป็นค้อนน่ะ เออ มันจะมีภารกิจค้อนนะให้ทุบ ทุกคน ปรับคูณตรงนี้นะฮะ เทคนิคของผมเล่นนะ ที่คูณ ยี่สิบ อ่ะ นะ แล้วมันจะมีไอ้ตัวสปินนะครับ ตรง ตรง สี่ ซี เอ็ม เนี่ย มันขึ้นมานะครับผม คือมันจะขึ้นมานะฮะ แล้วทำภารกิจตรงเนี้ยให้มันครบไปเลยนะฮะ ทุกคน เทคนิคที่จะได้ค้อนนะฮะ คือกดไปเลยครับ ยังไงก็ได้ แช่ไว้ปุ๊บ แล้วแต่ดวงของเราด้วยนะครับทุกคน กดไปนะครับผม กดไปก่อนนะฮะ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่เราก็ปรับขึ้นไปก็ได้ แล้ว เห็นไหมครับ สามครั้ง การันตีแค่สามครั้งจะได้ หรือเปล่า แล้วแต่คน หรือแล้วแต่ดวงแล้วกัน ไม่นั้นก็เป็นแบบเกมนะครับผม โอเค นี่มันก็จะบวกเข้าไปให้เรานะครับ นี่มันจะบวกเหมือนตรงนี้เลย ถ้าเป็นรูปค้อนนะ อ่า มันก็จะได้ใช่ไหม กดรับไปนะครับผม กดขโมย โอ้โห กูเพิ่งได้มาขโมยบ้านกูอีกแล้ว นี่นะครับ มันจะมีภารกิจแบบนี้ขึ้นมานะฮะ ให้ทุกคนนะฮะ พยายามที่กดจะได้ค้อนนะฮะ อ่า ตอนนี้มันแตกไปแล้วเราก็กดไปหนึ่ง กดไปสอง แล้วแต่เทคนิคของทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ที่จะเล่นนะครับผม กดไปเลยครับ สาม พอสามปุ๊บปรับขึ้นไปสามอัน ไม่ได้เราก็พยายามที่กดย้ำๆไป เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม ก็จะได้ค้อนนะฮะผม ที่ผมเล่นก็จะจะประมาณนี้นะครับผม สูตรของผมก็จะประมาณนี้ ไม่เชิงว่า สูตรนะครับผม เชิงแบบว่า เออ ใช้เทคนิค เทค เทคนิคบ้าอะไรดิ ใช้ เออ ก็เหมือนกับดวงเราเล่นเกมสล็อตนั่นแหละ มันไม่มีอะไรมากมายนะครับกับเกมนี้ ระบบของมันก็ขี้ ขี้ปะติ๋วกากมากเลยนะฮะทุกคน แค่เป็นแค่สล็อตแล้วก็ให้เรามีเงินไปสร้างบ้านนะครับผม ก็จะประมาณนี้ เอาเดี๋ยวกูซ่อมก่อนนะครับ อ่าหากเสียงเบายังไงก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับผม เนื่องจากมันก็ดึกแล้วนะฮะ อันนี้ก็เราก็ ให้เวลตัว Foxy ผมไปก่อนนะฮะ โง่ๆนอนหลับอยู่เลยนะครับผม แดกเข้าไป ซึ่งการหาของผมก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีแบบพวกนี้นะฮะ ที่เก็บเออ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับภารกิจแบบนี้แหละ ให้เรา ทำให้ครบเคสไปเลยนะฮะ พยายามเล่นไปทีละนิดทีละหน่อยนะฮะผม คุณคิดว่ามันจะได้แบบ เออ แบบนี้มันจะเข้านะฮะผมก็ สามารถปรับคูณเข้าไปเลยนะฮะ คูณสอง คูณสิบ คูณยี่สิบ ก็ว่ากันไปนะ เห็นไหมครับผม ก็ เทคนิคคือไม่ต้องกดเร็วๆครับ รอ รอ รอเหมือนรอแบบ รอกดนะครับ อ่า คลิปนี้ก็อธิบายไปเลยนะครับ การรับสปินฟรีนะฮะผม การหาสปินฟรี ง่ายๆ ตามเพจ ตามช่องต่างๆ ได้นะครับผม อ่ะ ขุด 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 ได้เพิ่มเติม ขโมยบ้างนะครับผม คูณสองไป ยิ่งคุณดวงดีเท่าไหร่คุณกดแบบคูณแปดสิบ คูณร้อยนะ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ บวกแน่นอน เชื่อผม ตีไม่แตกมันก็บวกให้อยู่แล้วนะครับผม นี่ครับ กดคูณสามไป มันแตกไปแล้ว อาจจะแตกก็ได้นะครับผม ใครจะไปรู้ อ่ะ มัน ทุย มันไกลไปเลยไป แล้วก็ปรับ ลงมา หนึ่ง สอง พอมันแตก ก็กดไป แล้วแต่สเต็ปและแต่ทุกคนทุกท่านนะครับผม นี่ มีลูกโป่งก็เจาะ เจาะไปครับผม รับสปินฟรีง่ายๆ นี่ แล้วก็บวกมาแล้ว แล้วก็กดไป นี่ บวก เห็นไหม ก็ประมาณ สามรอบ ก็น่าจะการันตีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะผม ที่จะได้นะ นี่ครับ บวกมาแล้วนะครับ เห็นไหม ง่ายๆนะครับผม ถ้าผมมีสปินเยอะ คูณเยอะ ผมก็จะเล่นเยอะนะครับผม เพื่อจะเอาตัวสปินฟรีตัวนี้นะครับผม ก็ คลิปนี้นะฮะ หากใครชอบนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งมาให้ผมด้วยนะครับผม ใครที่ยังติดตามนะครับ ก็ ใครอยากมีเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม หรือแนะนำผมได้นะครับว่าผิดพลาดตรงนี้นะ ทำอะไรตรงนี้นะ ถ้าอยากมีคลิปอื่นๆ เดี๋ยวถ้ามีเทคนิคดีๆนะครับผม ผมก็จะมาเผยแพร่ แชร์ให้ทุกคนดูนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ทุย ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม ได้โลจัดไป
เปลี่ยนเงินแสนให้เป็นเยน Take money that hop on the plane Fly to Japan and Spain มึงเลิกของเงินแม้ก็ในเวนเมาจนล้มเหมือนกับโดมิโน Find me in Tokyo Bling me more mojito เย็นเท้าอาริคาโต